โอ้อนาถชาติไทยเรา พวกโจรโฉดเขลามาปกครองแผ่นดิน ออกกฎหมายก็แสนอุบาท ให้คนในชาติหมกมุ่นพนันกิน ชั่วแล้ว ชั่วเล่า พวกโจรเก่าๆสืบสายเลือดจนชิน พูดทุกคำแล้วพลิกลิ้น คนได้ยินรู้เห็นกันทั้งเมือง โอ้อนาถคนชาติไทยเรา เลือกโจรโฉดเขลามาปกครองแผ่นดิน ออกกฎหมายก็ใช้อำนาจ มีคนบังอาจหมิ่นพระเจ้าแผ่นดิน ชั่วแล้ว ชั่วเล่า พวกโจรเก่าๆสืบสายเลือดจนชิน พูดทุกคำแล้วพลิกลิ้น คนได้ยินรู้เห็นกันทั้งเมือง โอ้ประหลาด ชาติไทยเรา คนโกงคนเก่ากลับมาเหยียบแผ่นดิน เลี่ยงกฎหมายก็ถึงขนาด ติดคุกยังคลาดออกมาเดินเที่ยวกิน ชั่วแล้ว ชั่วเล่า พวกโจรเก่าๆสืบสายเลือดจนชิน พูดทุกคำแล้วพลิกลิ้น คนได้ยินรู้เห็นกันทั้งเมือง